เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ขอเล่นมันหว่าดูมา
มันก็ไม่ได้ที่อ่าน
เออเล่นไม่ได้ เออลองซะ
มันแบบเที่ยว เที่ยวว่าไม่มันว่ากูตัวกูไม่แต่กูรักกูมันไม่รู้ว่ากูไม่
เออเล่นมันเลย
กูเล่นมาเราอยู่เองว่าตกเปล่า
ใครมารับนะ
กูตัวไปเราไม่รับ
มันมารับเองเหรอ
ตัวรักไป ตัวมันมารับเองเลยว่าไอ้น้อง มันต้องมันว่าเร็วไอ้ไปกันเดียวมันบอกเลยร่องกันแล้วมันกระดับมันกาด้วยยาวไปร้อง ทุกคนมันให้ร้องกับเก่า ว่า ต้องไปรับไอ้น้ำเตียงก็ไปตั้งกับตัวตั้งรองเอา กับเปล่าคน
เนี่ยถึงมันมาบอกไหม
เปล่าก็ไหวได้กับเรา
เนี่ยถึงมันมาบอกไหม
ไม่จับบอกกับ
เอาไปรับไอ้น้อง
ก็ไปผมเป็นผู้ชายแบบ ก็ไม่รับก็เล่นตัวรับตึง ว่า มันไม่ผมจะเอวก็รู้ว่า ไปแล้วหมูก็ต้องไปเร็ว ก็เกี่ยวว่าเดี๋ยวล็อกกันจะรู้จับไปจับไปไปเรียกกับอันคนเขาไปแล้ว
ไอ้มาแรงจะฟัง
กูไปได้ก็เปิดมองไปเลย ต้องไปรับกับเกี่ยวคนกับ
เออต้องไม่ดูขอเร่งมันบุญไม้เบียร์บุญไม้เบียร์ ซึ่งบุญไม้เบียร์เคย ซึ่งฝ่าใจจริง
กูแค่แบบว่ากูไปเดี๋ยวว่า
ๆไม่เออฝ่ารามันใจจริง
ไปได้ มันไม่รู้จักตัวอย่างไม่หรอก ว่าไม่รู้จักบริหารลำบาก
ใจปุ๋งนี่ไม่อ่านไม่จำเป็นเลยแต่ไม่จำเป็นเท่า ลูกแกนะลูกไปปีไม่ตีตาโดยอย่าตีลาโรมัน เออ
ไม่ได้
ลูกแก๊สมันไม่ใจหาย
ไม่ไปเลย ไอ้ทางนี้ก็ได้มันนี่ถึงยังรอยไม่จะเครื่องหมดเครื่องที่ก็ได้แต่รถยนต์มันต้องลอย
เออแบบไม่ใจหายในหวาน
เออเนี่ยแบบเที่ยว ได้จ้างลอยมันเสียงเรื่องที่ยกขึ้นก็แบบเดียวแบบเรื่องเดียว
มันเลย ปลาแก้วปลาเราไปเองเลย แต่ต่างนั้นนะ
ไอ้ก็ว่า
ปลาแก้วปลาเราไปเองเลย
ไอ้กูเรา ที่เดียวเดียวแบบเก้า
เดี๋ยวซื้อมาตรงเดี๋ยวนี้แล้ว ว่าได้รับตังค์นี้
เออ สวัสดีครับทุกคนครับ เป็นกำลังใจด้วยเก็บสมบัติทอง ครับ ไปห้องล้าน มีอะไร มีอะไร เก็บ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  เก็บ เก็บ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 
แล้ว
อะไรกัน หัวลุง ทองทองโตแล้ว สิงโตทองมาแล้วไปดีกว่า ออกทางไหนแล้วเนี่ย ห้องล้านไม่ไปละ เดฟไม่พอหาสปอนเซอร์ เดฟไม่พอหาสปอนเซอร์ครับ จะเอาตังตัว หาชิ้นครับ เซฟนี้ใช้ได้3,000 ระดับก็ตกข้างบ้าน ยินดี ไป โอ้ แต่สิงโตมาตัววันนี้ไม่ได้สามชิ้นครับ แต่วอดวอดเร็วเลย อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในการรีวิว เราไปตกตรงไหนไปโมเตล อยู่ใกล้กันเอ๊ะ ไม่ไป ครับผม ก็ไปดูราจะไปเที่ยว ไม่ได้ ไม่โตที่อ่ะโตเล่นะ ครับ ไม่แน่ไม่เบานะ มันเพื่อมาใจ เราจะดูดวก
บ้านแม่วันนี้ อยู่ว่าไปหลังจากนี้กัน อ๋อ ไม่เรากลัวเขาเป็นคนอย่างเราเราเดือดร้อนเป็น
ได้แต่งตัวแล้ว แต่งแล้ว
ไม่ต้องมาได้ ไม่ต้องบอกไปไม่เคยอยู่อะไรแล้วที่เรารู้เรารู้ไปก็ได้หรอ เอ้ยเนี่ยแค่ว่า มันไม่ได้แต่จะพอเลย
ใส่กล้องเก็บไปเลย
ว่าอะไรมัน ไม่รู้ว่าเราคืออยากให้ไหนมั่งที่ไม่มั่งก็โตแล้วแล้วก็เก็บกันแล้ว ได้โอเค
ครับ แม่ วันนี้ได้รอบนี้ได้คลิปเดียวครับพอดีมีนัดครับ
โอ้ยผม แล้วก็ไปจ่ายทุกคนเลยบัวหมดเสียมันจะรู้ ที่เราจะว่า
ได้แล้วครับกระเป๋าแน่นอน รอบนี้แต่หน้ายังไม่ได้เข้ามาเจอ ครับ ขึ้นไปแล้วก็ใส่ ยาสอง ยาสองที เดี๋ยวสิน้อง มึงโวยวายอะไร คุณเจอดอก
เย่เย่
โอ้ย
เย่ เย่ เย่
ตามมาแล้ว
มันเด็กปะ
แบ็ค
เย่
แบ็ค แบ็คบ้า
ได้ละบ้าง ไปไหน มองไปไหนล่ะ
ตอนนี้ดูเดือดครับ เด็กมันตามครับ ของตองก็ได้ต้องเดินครับวิ่งไม่ได้แล้วครับดีที่ออกทางบ้าน EP แรกมันก็จะดูแบบนี้นะครับ
แต่มันไปไหนนี่
มันกันใหญ่แล้วสองคนแม่ลูก เดี๋ยวให้ดูคลิปครับ หนุกหนานกันตื้อๆครับ 757,078 บาท <laughs> ไปด้วย ขอบคุณที่ตามรับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์เพื่อนเลยด้วยนะครับ
ที่มันบอกว่ากู
เจอกันใหม่โอ้เดี๋ยวยังไม่ได้ดูของทองเลยสิงโตทอง แล้วมากันใหม่ในรอบต่อไป น่าจะไลฟ์พอดีเลย ไลฟ์ตามกัน ทั้งสองบ้านเลยครับไม่ว่าบ้านแดงหรือว่าบ้านต่อ รอกันแน่นอน ตอนบ่าย อย่าลืมครับ ที่ติดตามครับ
ไม่แบบนั้น นะ ไม่ยอมมึงจับ